สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับทาง TikTok นะครับก็จะอยู่หน้าโปรไฟล์ผมเลยนะครับ ก็กดลิงก์แล้วก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ มี ID ไลน์ทิ้งไว้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้าหรือว่า Page of Wands เข้ามา ทำนายว่าไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับความรู้สึกที่ชาวราศีพฤษภหลายท่านในตอนนี้ทำได้แค่เพียงเหมือนกับเห็นคนที่เขารักเนี่ย เวลาเขาเจอสิ่งที่เขาต้องการหรือเจอทางของเขาอะจะเห็นไหมครับว่าขาของเขาเนี่ยมันเดินออกไปแล้ว ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยเหมือนกับคุณรู้สึกไหมว่าเวลาใครสักคนเดินจากไปหรือว่าคุณรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยเด็กถือไม้เท้าเปรียบเสมือนกับความสัมพันธ์ที่คุณพยายามทำเต็มที่ เพื่อคนรัก แต่ไม่คิดเลยว่าคนรักของเราที่เราเดินทางมาด้วยกันทุกอย่างทำเพื่อเขา แต่เขากลับได้ทุกอย่างไปแล้วเนี่ยเขากลับเลือกที่จะเดินตามทางเดินไปจากเรานั่นเอง ฉันเด็กถือไม้เท้าไปนี้ทำนายได้ว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหรือความรักของคุณเนี่ยเขานะครับได้ทุกอย่างจากคุณไปแล้ว แล้วก็เลือกที่จะทำตามใจตัวเองหรือเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ขาก็ขาของเขาเห็นไหมครับ ทางเดินก็ทางเดินของเขาอะ ฉันเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าคุณอยากจะบอกที่คุณรักนะครับว่าเวลารักกันเนี่ยอยากจะให้หยุดนะครับ เพราะเราหยุดแล้วอยากให้เขาเนี่ยหยุดได้ไหมหยุดที่จะจากไปหยุดที่จะมองหาคนอื่น หยุดที่จะทิ้งกันไปหรือทำร้ายกันเรื่องของอารมณ์ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบที่2ขึ้นมาว่า Queen of Pentacles หรือราชินีถือเหรียญไพ่ใบนี้ไปเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขาถือเหรียญในมือเห็นไหมครับก็เลยทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยเวลาคุณรักใครสักคนหนึ่งหรือความรู้สึกที่คุณมีให้เขาเนี่ยคุณมักจะเป็นคนที่ มองเป็นสิ่งที่มีค่า คุณมองเขาเป็นคู่รัก คุณมองเขาเป็นสิ่งที่มีค่าของคุณนะครับ คุณพยายามปกป้องรักษาสิ่งเหล่านั้น Queen of Pentacles ก็เลยทำนายว่าคุณมีอะไรเนี่ย หัวใจดวงหนึ่งคุณก็ให้เขา มีอะไรคุณก็มอบให้เขาหมด ฉัน Queen of Pentacles หมายความว่าความรักที่จริงจังมั่นคง ความรักที่คุณพยายามรักษา นะครับ พยายามเห็นคุณค่าก็เลยให้ทุกอย่างที่เรามีให้กับคนที่เรารัก เลือกที่จะฝากหัวใจ เลือกที่จะฝากชีวิต แต่พอเราเอาทุกอย่างไปให้เขาแล้วอะ กลับกลายเป็นเด็กถือไม้เท้าเข้ามา เขากลับได้ทุกอย่างก็เลือกเดินจากเราไป พอเขารู้เรารักเขามาก พอรู้เขาไม่ไปไหน พอเขารู้ว่าเราเนี่ยดีกับเขามั่นคงกับเขา เขาก็กล้าที่เป็นเด็กถือไม้เท้า กล้าที่ทำร้ายเรากล้าที่เดินจากไป กล้าที่จะคิดเหมือนกับว่าเดินออกไปเมื่อไหร่และกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ ฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ย คนรักของคุณนะครับมีที่ไพ่เด็กถือไม้เท้าหมายความว่าคนคนนั้นของคุณอาจจะยังไม่คิดที่จะหยุด ยังมองหาสิ่งอื่นยังอยากทำตามใจตัวเอง ใช้เรื่องของอารมณ์เป็นหลัก โดยการที่ทำร้ายคุณนอกใจหรือเดินจากไปเพราะเขาคิดว่าสิ่งที่คุณให้เขาเนี่ยเขารู้ว่าคุณรักเขามากครับ เขารู้ว่าคุณจะไม่ไปไหน เขารู้ว่าคุณเห็นคุณค่าดีกับเขา เขาเลยกล้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้กับคุณ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ของ Five of Wands หรือ5ไม้เท้าเข้ามาครับ ทำไมคนรักของคุณเนี่ยถามว่ารู้สึกไงบ้างหรือความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นเหมือนกับ5ไม้เท้า ที่ผ่านมาเหมือนกับคุณพยายามยื้อพยายามทนกับปัญหาเนี่ยก็พอคิดว่าทุกอย่างเนี่ยที่เรายื้อได้มันจะเป็นหนึ่งไม้เท้าเข้ามาเป็นไม้เท้ามากมายเข้ามาเห็นไหมครับ มันก็เลยทำนายว่าสิ่งที่คุณทำหรือยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับเราคิดว่าทุกอย่างที่ผ่านปัญหาไปแล้วเนี่ยจะอยู่ด้วยกันจะมั่นคงนะครับผ่านปัญหาผ่านความทุกข์ผ่านความสุขกันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ยจะเข้าใจกันมากขึ้น แต่เหมือนกับห้าไม้เท้าใบนี้ ทำนายชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าเหมือนกับคุณรักเขาอยู่ข้างเดียวยื้ออยู่ฝ่ายเดียวรู้สึกอยู่ข้างเดียวอะนะครับยื้อเขาหมายความว่าทำเพื่อความรักคิดว่าเขาเหมือนกับจะเข้าใจกันมากขึ้นแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเรารักเขาข้างเดียว เจ็บอยู่ฝ่ายเดียวพยายามอยู่คนเดียว ต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวอะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าไพ่ใบนี้เหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยเห็นไหมเขาเหมือนกับเขาเจ็บเขาเหมือนกับเขาไม่ต้องการคุณเวลาเขามองคุณเป็นปัญหา เวลาเขารู้สึกเหมือนกับเจอสิ่งที่เขาต้องการ มีคนใหม่นอกใจหรือเจอสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย เขากลับทำร้ายเราง่ายๆกลับลืมสิ่งที่เราเคยผ่านอุปสรรคมาด้วยกันกลับเลือกที่จะเหมือนกับมองคุณเป็นปัญหาแล้วก็ปล่อยคุณไปอ่ะแต่คุณเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพยายามรักษาเขาทำให้เขาเห็นคุณค่าของความรักพยายามทำให้เขารู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนอ่ะ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณพยายามเติมน้ำเต็มแก้วให้ใครสักคนหนึ่งเห็นไหมครับ ไพ่ใบต่อมา Three of Cups หรือไพ่สามถ้วย คนคนหนึ่งพยายามเติมน้ำเต็มแก้วนะครับให้กับคนที่เรารักให้กับใครสักคนที่เขาเห็นความรักของเรา แต่เห็นไหมครับคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักหรือถามเขาเลยว่าเราต้องรักเขามากแค่ไหนอ่ะเขาถึงจะเห็นคุณค่าเราต้องทำเท่าไหร่อ่ะเขาถึงจะเหมือนกับรู้สึกถึงความรัก ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเหมือนคุณพยายามเติมเท่าไหร่น้ำมันก็เต็มแก้วล้นออกอ่ะมันก็เหมือนกับไม่มีค่าไม่อาจสัมผัสความรักได้เลยให้เท่าไหร่รักเท่าไหร่มันก็ไม่พอสักทีหนึ่ง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าเหมือนกับคุณอยากจะบอกที่คุณรักว่าถ้าเกิดเห็นคุณค่าหรือว่าเห็นความรู้สึกกันเนี่ยอย่างน้อยก็เข้าใจว่ารักมากแค่ไหนเข้าใจความเจ็บปวดเข้าใจสิ่งที่เราทุ่มเทกับเขาบ้างนิดนึงก็ยังดีนะไม่ใช่เหมือนกับคุณมอบความสุขให้เขามอบความรักให้เขาแต่เขากลับไปมองหาความสุขคนอื่นแต่เขาเหมือนกับมองเท่าไหร่มันก็ไม่พอแหละ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่รักดีเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาเติมเต็มให้กับเขาแต่เท่าไหร่มันก็ไม่พอครับแต่หลายคนรู้สึกแบบนั้นเลยนะแต่ไพ่สามถ้วยใบนี้เปรียบเสมือนกับความรักที่คุณถูกคนรักเนี่ยนอกใจนะครับมองหาสิ่งอื่นต่อให้คุณดีแค่ไหนอ่ะเขาก็ยังทำร้ายเราแต่ครับเขาก็ยังมองหาสิ่งอื่นอยู่ดีประมาณนี้ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ9ดาบหรือ Nine of Swords ครับชาวราศีพฤษภหลายท่านเหมือนกับคุณเองก็ไม่อยากจะเสียเขาไปนะ แค่หลายคนอยากจะบอกคุณคุณรักหรือรู้สึกเลยว่าเหมือนกับความรู้สึกที่เราฝากชีวิตไว้แล้วอะ มีอนาคตไว้ด้วยกันมีความวาดฝันไว้ด้วยกันนะครับมีการวางแผนชีวิตไว้ด้วยกันคุณเองก็ไม่อยากจะเสียเขาไปเพราะมีไพ่ของ9ดาบถามว่ารักแค่ไหนเนี่ยลองดูดาบที่มันอยู่บนฟ้าดูสิเห็นไหมครับเหมือนกับคุณหลับตาแล้วเหมือนกับเวลาคุณนึกถึงเขาที่ไรอะเรานึกถึงความสุขเคยโบยบินมองถึงอนาคตไปด้วยกันแต่เหมือนกับวันนี้หลับตาหรือคิดถึงกันแล้วเนี่ยเราเจ็บเราเสียใจเราทำอะไรไม่ได้แล้วอะ ฉันไพ่9ดาบหมายความว่าสิ่งที่เกิดเคยผิดหวังเคยเสียใจเคยร้องไห้หากวันนั้นคุณมีอะไรที่มันมีปัญหาต่อกันเนี่ยคุณคงจะบอกเขาว่านกตัวนึงที่บินกลับมาเห็นไหมครับอยากให้เหมือนกับแก้ไขอยากให้เริ่มต้นกันใหม่ นะครับอยากให้เกิดมันไม่มีอะไรที่มันสายเกินไปหรือเจ็บปวดมากเกินไปเนี่ยอยากให้เขาเข้าใจเราหรือเข้าใจความรู้สึกความรักของเราบ้างนั่นเองครับ ฉันไพ่9ดาบไปนี้ก็ได้ทำนายว่าชาวราศีพฤษภท่านคุณเจ็บปวดเสียใจถามว่ารักเท่าไหร่ รักจนน้ำตามันไหลออกมารักจนเสียใจรักจนใจเจ็บรักจนยอมรักจนเหมือนกับโดนทำร้ายอยู่บ่อยครั้งอ่ะ จนตัวเองไม่เหลืออะไรเลยนะแต่พอเป็นไพ่เก้าดาบใบเนี้ย ทำนายชาวราศีพฤษภเลยว่าเหมือนกับคุณอยากจะบอกให้คุณรักเหมือนกันว่าเรารู้สึกเหมือนกับไม่อยากจะเสียเขาไปอ่ะ แต่ความเจ็บปวดมันมากเกินกว่าที่จะทนไหว ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าคุณก็พยายามรักษาสิ่งเหล่านั้นแล้ว อัศวินถือเหรียญพยายามบอกให้เขารับรู้แล้วว่าเนี่ยคุณเอาหัวใจไปให้เขานะเขาก็รู้ครับว่าคุณรักเขา ฉะนั้นไพ่ใบที่6เนี่ยเป็นไพ่ของคนรักของชาวราศีพฤษภที่เขารู้ครับว่าคุณรักแล้วก็ดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเขาเขายังจดจำสิ่งดีของคุณนะเขายังเอาความรู้สึกดีของคุณไปอยู่เขายังคงเอาความรักเอาทุกอย่างที่คุณให้เขาไปเนี่ยไปหาคนอื่นไปปกป้องคนอื่นแต่เขาก็เอามันไปด้วยเห็นไหมครับ ฉะนั้นไพ่อัศวินถือเหรียญหมายความว่าเขารู้คุณรักแล้วก็ดีเขามากแค่ไหนแต่พอเขารู้ว่าคุณดีเกินไปอ่ะเขาเลยเลือกที่จะ กลับมารักษาเมื่อไหร่ก็ได้กลับมาปกป้องมันทีหลังเมื่อไหร่ก็ได้ต้องปล่อยให้คุณเนี่ย ร้องไห้เสียใจก้าวดาบ ปล่อยให้คุณร้องไห้มีน้ำตาเสียใจเจ็บปวดก่อนถึงจะกลับมารักษาได้อ่ะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่6ใบนี้ผมเลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภคนที่คุณโดนทำร้ายไปคนที่คุณมีปัญหาในเรื่องความรักเนี่ย คุณรักเขาทุ่มเทเขาขนาดเนี้ยสุดท้ายพอคุณเจ็บปวดเสียใจเขาทิ้งคุณไปแต่พอคุณเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าเหมือนกับยอมปล่อยยอมให้เขาทุ่มเททุกอย่างไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้บอกคุณแบบนั้นนะ เขากลับมารักษามันทีหลังเสมอเลยนะครับเขาจะกลับมารักษามันทีหลังเสมอเป็นการกลับมาเด็กถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญกลับมาขอยืมกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมารักษาสิ่งดีๆกลับมากักเราเอาไว้กลับมาเสียดายเราอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าเป็นความรู้สึกที่เขายังเหมือนกับรักพี่เสียดายน้องหรือว่ากลับมากักเราเอาไว้กลับมาขอยืมเงินขอความช่วยเหลือนะครับแต่เมื่อไหร่จะหยุดทำร้ายกันเมื่อไหร่จะมั่นคงเมื่อไหร่จะไม่ต้องจากกันไปอีก ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับไพ่ใบนี้คือการแนะนำชาวราศีพฤษภแล้วก็การทำนายให้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง Magician ครับไพ่ Magician ใบนี้หมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจความรักของคุณแต่ Magician บอกเลยว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยเหมือนมีคนมากมายที่พร้อมจะดูแลพร้อมจะรักษาคุณเห็นไหมครับเพราะจะเห็นภาพของเครื่องหมายแห่งการรักษา ผมเลยคิดว่าคุณเนี่ยนะครับชาวราศีพฤษภคุณเอาความรักให้สักคนหนึ่งไปแล้วแต่เขาไม่เห็นค่าแต่มีคนคนหนึ่งเขาต้องการมัน ก็เลยทำนายว่าชาวราศีพฤษภช่วงนี้มีไพ่ของ3ถ้วย Queen of Pentacles และ Magician มีโอกาสพบเจอคนเข้ามาช่วยเหลือคนเข้ามาดูแลและคนถึงขั้นแบบเขามองว่าคุณเนี่ยเหมาะสมมองว่าคุณเป็นคนดีมองที่จิตใจคุณ มองในสิ่งที่คุณเป็นรักในสิ่งที่คุณเป็น นะครับมากกว่าการเอาความรักของคุณเนี่ยไปให้กับสักคนหนึ่งที่เหมือนโยนรักลงแม่น้ำเหมือนทิ้งรักไว้ในน้ำตาเหมือนทิ้งความเจ็บปวดความเสียใจอะทำไปแล้วเหมือนกับไม่มีค่าอะไรอะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมเห็นแล้วว่าชาวราศีพฤษภมีคนคนหนึ่งมีคนมากมายเขาต้องการคุณอยู่คุณมีโอกาสพบเจอความรักที่ดีการเยียวยารักษา นะครับมากกว่าการกลับไปรู้สึกที่ให้ไปแล้วแล้วต้องกลับไปเจ็บอีก ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคืออัศวินถือดาบหรือ Knight of Swords คือการทำนายชาวราศีพฤษภเลยว่าคนที่ถือดาบทำร้ายคุณไปเนี่ยสุดท้ายก็จะขี่ม้าขาวกลับมา ก็เลยทำนายว่าช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยชาวราศีพฤษภอาจจะมีการที่เวลาเขาเจอปัญหานะ คนรักของคุณเวลาเขาเจ็บเวลาเขาเสียใจเนี่ย นะครับเวลาเขาเจอปัญหาเนี่ยเขาก็จะกลับมาหาคุณเพราะคุณเป็นคนที่คอยเจ็บแทนเขาคอยช่วยเหลือเขาแต่เวลาเขาเจอคนอื่นเวลาเขาเจอทางที่เขาไปหรือเจอสิ่งเขาต้องการเนี่ยเขาชอบทำร้ายคุณชอบมองว่าคุณเป็นปัญหาปล่อยให้คุณเจ็บมักจะทำร้ายคุณอยู่เสมอเลย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าอัศวินถือดาบหมายความว่าคนรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยยังมีการกลับมาเวลาเขาเจ็บเวลาเขาทุกข์ใจเขาจะไม่ลืมคุณ เขาจะกลับมาแบบขอความช่วยเหลือกลับมาปรึกษากลับมากักคุณเอาไว้ถึงขั้นขอยืมเงินก็มีนะครับ มันคือสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยรู้เลยว่าคุณคือคนที่รักและคอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเขามาโดยตลอดถ้าไม่มีคุณเนี่ย เขาก็ไม่อาจจะไม่มีชีวิตที่ดีแบบนี้ก็ได้แต่พอเขาล้มพอเขาเจ็บเขาจะจำสิ่งดีที่คุณทำให้กับเขาผมเลยทำนายว่าสิ่งที่คุณให้เขาเนี่ยเขาเอาติดตัวไปด้วยสิ่งดีๆความรักดีๆทุกอย่างที่คุณให้เขาไป ไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลครับมันเติมเต็มไปหมดแล้วมันทิ้งไว้ในหัวใจเขาแล้วนะครับ ไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า10ไม้เท้าหรือ Ten of Wands นะครับทำนายชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่15ถึง31ได้ว่าเหมือนกับช่วงนี้คุณเริ่มก่อร่างสร้างตัวใหม่แล้ว ก็เลยตอบว่าคนที่จากคุณไปเนี่ยสุดท้ายเขาพยายามกลับมาหาคุณเอาปัญหามาให้คุณแต่คุณเนี่ยเป็นบ้านนะเห็นไหมคุณไม่ต้องออกไปรับปัญหาไม่ต้องเอาความเหงาเนี่ยมาลงที่เราแล้ว ฉะนั้น10ไม้เท้าหมายความว่าคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักนะว่าถ้าเกิดไปแล้วอ่ะอย่ากลับมาทำร้ายกันอีกถ้าเกิดไปแล้วอ่ะอย่าเอาความรักเอาความเหงาเอาความเจ็บปวดเสียใจเนี่ยมาลงที่เราเพราะคุณเนี่ยมีไพ่ของ10ถ้วย บ้านเห็นไหมครับไม้เท้า10อันแล้วก็บ้านคุณมีครอบครัวคุณมีสิ่งที่ดีคุณมีความรักที่ดีแล้ว ก็เลยทำนายทั้งหมดทั้งมวลเลยว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกรกฎาคมหรือคนที่โสดหรือคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย มีโอกาสได้เจอความรักแบบครอบครัว กัลยาณมิตรที่ดีความสุข นะครับสิ่งที่เป็นครอบครัวมากกว่าการที่เจ็บปวดหรือเหนื่อยล้ากับที่ที่ผ่านมานั่นเอง นะครับความเหน็ดเหนื่อยของคุณตอนนี้มันเหมือนกับอยู่ตรงไหนแล้วไม่ใช่เดี๋ยวคุณจะเจอที่ที่มันเป็นการพักผ่อนครอบครัวอบอุ่นหัวใจของคุณเอง นะครับไพ่ใบต่อมาก็หมายว่าพอคุณเริ่มต้นออกไปแล้วอะบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภเลยนะกันก้าวไม้เท้าเข้ามา คนที่เลิกลาคุณไปสุดท้ายเขาจะกลับมายืนนึกถึงความรักของคุณกลับมาต้องการคุณกลับมาคิดได้เมื่อสายเกินไปเหมือนกับ EP ที่ผ่านมา แต่ก้าวไม้เท้าหรือ Nine of Wands ใบนี้ขอทำนายเลยว่ามีคนรักของคุณเนี่ยเขากำลังยืนรอคุณอยู่ เขาอาจจะยังเพิ่งคิดได้ ครับเขายังมีความรักความคิดถึงของคุณอยู่แต่เขาทำปัญหาคุณไว้เยอะหรือเขาทิ้งคุณไปไกลเกินเขาเลยไม่สามารถกลับมารักษาคุณทันแต่เห็นไหมครับเป็นการกลับมานึกถึงกลับมาต้องการ กลับมาเลือกคุณ นะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเขาจะกลับมาหาคุณ กลับมาเลือกคุณและไพ่เก้าไม้เท้าใบนี้บ่งบอกถึงความรักของชาวราศีพฤษภว่า ถ้าเกิดคุณยังรักแล้วก็รอเขายังไงเขาก็จะกลับมาเลือกคุณแต่ คุณอาจจะมีบ้านมีครอบครัวมีชีวิตที่ดีมีความสุข มากกว่าการกลับไปอยู่ความเหงาความเจ็บ ความทุกข์ที่ผ่านออกมาไกลแล้วนั่นเองครับ ก็เลยแนะนำว่าไพ่ชุดนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าใครที่เพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปถ้าไม่สายเกินไปนะ9ไม้เท้า10ไม้เท้าอ่ะ ถ้าไม่เกิน5เดือน6เดือนขึ้นไปหรือ10เดือน9เดือนขึ้นไปเนี่ย ส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้เพื่อให้แบบ เข้าใจความรักที่เราทุ่มเทให้แก่กันนะเข้าใจความสัมพันธ์ที่ลองปรับลองพูดลองคุยลองศึกษาลองถามใจของกันและกันดูว่าเธอลืมกันแล้วใช่ไหมเธอไม่อยากจะรักกันแล้วใช่ไหมเธอไม่ต้องการความรักของกันและกันแล้วใช่ไหมนั่นเอง ฉะนั้นไพ่สุดท้ายขึ้นมาครับเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีพฤษภว่า nonsense it's time to talk sense ครับนั่นหมายความว่ามันเหมือนกับเราต้องควรจะพูดในสิ่งที่เราแบบควรจะพูดได้แล้วมันถึงเวลาที่ต้องบอกความรู้สึกบอกความในใจให้เขาได้ยินเสียงหัวใจเราได้แล้วอะ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเราพูดไปแล้วแล้วเขาไม่ฟังพูดไปแล้วเขาเฉยชาเขาเย็นชากับเราเนี่ย ฉะนั้นสิ่งเหล่านั้นหมายความว่าเขาไม่ได้รักเราหรือไม่ได้มีหัวใจให้กับเราแล้วนั่นเอง ก็เลยแนะนำชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าทำนะครับพูดนะครับหรือส่งคลิปนี้แชร์คลิปนี้ไปหาคนที่คุณรักก่อนที่จะไม่ต้องทำแล้วนั่นเองครับถ้าทำแล้วไม่ได้อะไรก็ไม่ต้องทำแล้วนะ เงียบดีกว่าหลุดพ้นดีกว่านะครับปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ความรู้สึกที่คุณควรจะมีคนที่เข้าใจความรู้สึกคุณนั่นเองหรือรับฟังเสียงหัวใจของเรานั่นเองครับ ขอบคุณชาวราศีพฤษภที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ